สวัสดีค่ะ Start Online by น้ำผึ้งค่ะ วันนี้น้ำผึ้งมีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับคนที่นะคะ ต้องการทำธุรกิจออนไลน์ โดยเริ่มต้นจากการต้องการยิง ad โฆษณานะคะ ดังนั้นการยิง ad โฆษณาเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในการที่ทำให้เราน่ะสามารถยิง ad แล้วประสบความสำเร็จได้ก็คือคอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์คืออะไรคะคอนเทนต์นะคะก็คือเนื้อหาหรือข้อความในการที่เราส่งการยิงโฆษณาไปให้ลูกค้าได้อ่านนะคะ แล้วพอลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้โห คลิกเลยค่ะ คลิกทันทีแล้วดูทันทีค่ะ พอดูอ่านรายละเอียดโอ้โหชอบมากเลยสินค้านี้นะคะ กดสั่งทันทีเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเคล็ดลับดีๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หลักในการเขียนคอนเทนต์เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า ส่วนนะคะของข้อความนะคะ ข้อแรกคือคำพาดหัวค่ะคำพาดหัวเนี่ยก็คือนะคะ สิ่งที่คุณหรือลูกค้าเนี่ยเห็นในการโฆษณาอันดับแรกเลยนะคะ มีสามบรรทัดด้วยกันนะคะคำพาดหัวเนี่ยเป็นคำที่จะต้องใช้วลีเด็ดหรือว่าคำที่สะกดนะคะ จิตหรือสะกดความรู้สึกของลูกค้านะคะ สิ่งสำคัญคือนะคะคำพาดหัวพวกนี้ควรจะเป็นลักษณะคือ มีนะคะปัญหาของลูกค้าหรือว่ามีข้อที่มีประโยชน์หรือผลลัพธ์ที่ถึงดึงดูดใจมากเลย เช่น ผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ หรือว่า ปัญหานอนไม่หลับจะหมดไป หรือ การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคุณใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือรายละเอียดค่ะ รายละเอียดนี้มีความสำคัญไม่แพ้ตัวพาดหัวเลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยเราอยากให้คุณเขียนนะคะ เกี่ยวกับจุดเด่นของสินค้าคุณสัก สามถึงห้า ข้อนะคะ ให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเออผลิตภัณฑ์คุณเนี่ยแตกต่าง เช่น ใส่สารสกัดมากถึง สามสิบหก ชนิด ซึ่งแบรนด์อื่นไม่มีนะคะ หรือแค่ฉีกซองก็เทเข้าปากได้ง่ายสะดวกอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เครื่องสำอางก็จะบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะชุ่มชื้นพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ เป็นลักษณะเหมือนการันตีสินค้าค่ะ การันตีสินค้าหรือว่าบริการหลังการขายก็มีความจำเป็นนะคะ เช่น ถ้าเราขายผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยแล้วเราเขียนว่าใช้ไม่ดียินดีคืนเงินอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห อย่างเงี้ยนะคะ เป็นวลีเด็ดที่แบบว่าคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเออ ต้องใช้ดีแน่ๆเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี่สำคัญมากนะคะ คุณต้องเขียนให้ดึงดูดนะคะว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ลดเหลือแค่เท่านี้นะคะ ภายในกี่วันนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ กี่สิทธิ์กี่ท่านอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตัวที่ทำให้เขาอะตัดสินใจอย่างเร่งด่วนในการซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณค่ะ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ call action ค่ะ call action ก็คือให้รีบตัดสินใจทันทีนะคะ เช่นบอกว่ารีบสั่งด่วนนะคะ ก่อนหมดโปรนะคะ สนใจพิมพ์หนึ่งนะคะ การเขียนอย่างนี้นะคะจะทำให้นะคะเพจของคุณเนี่ยถ้ามีคนสนใจนะคะเขาพิมพ์หนึ่งมาเนี่ยการที่มี การพิมพ์อย่างเงี้ยเพจของคุณจะมีการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งจะทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยนะคะในการทำครั้งต่อไปอ่ะได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะกับเคล็ดลับดีๆห้าข้อที่น้ำผึ้งมีมาให้วันนี้นะคะ น้ำผึ้งมีเคล็ดลับดีๆมาฝากอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะอ๋อที่สำคัญคือนะคะ การเรียนรู้แบบนี้นะคะ น้ำผึ้งยังไม่ได้เรียนรู้จากตัวเองนะ น้ำผึ้งมีครูที่มีความรู้ที่ดีมากนะคะ มาสอนน้ำผึ้งอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ครูท่านนี้นะคะ ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์นะคะ ภายในสามปีมียอดธุรกิจถึงร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะ เคล็ดลับดีๆอย่างนี้นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ครูน้ำผึ้งนะคะ มีโปรโมชั่นมาฝากนะคะสำหรับสิบท่านแรกนะคะ ที่กดสนใจนะคะ คอร์สออนไลน์นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ จากปกติเนี่ย สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ให้พิเศษเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ กดมาเลยนะคะ ภายในสามวันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหมดสิทธิ์เนี่ยอดเรียนด้วยนะ สิ่งที่จะได้จากคอร์สนี้คืออะไรบ้างนะคะ การเขียนคอนเทนต์นะคะ การปรับโปรไฟล์ให้เป็นนักธุรกิจที่ดีนะคะ การแต่งตัดต่อภาพนะคะ การสร้างตัวตนนะคะ ในธุรกิจใหม่ในอนาคตนะคะ การยิงแอดโฆษณาค่ะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีให้ใน ห้าสิบเก้า บาทไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมคะ สนใจรีบเลยนะคะ สั่งเลยค่ะ